สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ สวัสดีชาวสองอาทิตย์ทุกคนเลยเนาะที่เข้ามาดูคลิปนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas สิบเก้า ดูดวงกับหมออุ้มนะคะ คลิปนี้นั้นจะเป็นคลิปการทำนายดวงในเรื่องของความรักแบบทั่วไปของคุณคุณเนาะประจำในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณคุณบ้าง แน่นอนนะคะอันนี้คือการทำนายดวงแบบทั่วๆไปตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้ อุ้มจะแนะนำทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ส่วนใครอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็แนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวเนาะสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ทักไลน์มาหาอุ้มได้เลยนะคะ ช่องทางไลน์เป็นช่องทางที่อุ้มนั้นตอบไวที่สุด ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะคะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็อาจจะดูเรื่องเวลาสักนิดนึงเนาะบางคนมาด่วนตอนตีหนึ่งบางทีอุ้มก็หลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนบางทีเผื่อเวลาให้อุ้มสักนิดนึงเนาะอุ้มจะได้สะดวกด้วย คุณจะได้สะดวกด้วย ก็จะได้คำทำนายที่ชัดเจนที่สุดสำหรับคุณคุณเนาะเพราะว่าบางทีอะถ้าอุ้มใจไม่สบาย บางทีเปิดไพ่ไปมันก็อาจจะไม่ได้ตรงขนาดนั้นนะคะทุกคนโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน การทำนายดวงของอุ้มเนาะจะเริ่มแต่คนโสดสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคู่อ๋อในตอนแรกอะอุ้มจะอธิบายก่อนว่าดวงดวงนี้เป็นยังไงอะไรแบบไหนตรงไหนมันขึ้นมาเด่นมากบ้างนะคะ อันนี้ก็คืออธิบายแถมให้เนาะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเริ่มเราเริ่มไปฟังกันได้เลย ค่ะคุณตุลจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะทุกคนอุ้มรู้สึกว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลเองนั้นในช่วงนี้เขาจะโฟกัสกับตัวเองนะคะทุกคนเพราะว่าไพ่เขาที่ขึ้นมาจะมีไพ่ The Hierophant เนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะถ้ามองจากไพ่อัศวินใบเนี้ยก็จะมองว่าโอเคเขาจะโฟกัสกับเหรียญที่เขาถืออยู่เนาะดังนั้นตอนนี้ชาวราศีตุลลัคนาตุลนั้นมีจุดมุ่งหมายในชีวิตมากขึ้นพอรู้แล้วว่าเขาควรจะทำอะไรไปทางไหนหรืออะไรพวกนี้ค่ะคุณตุลเหมือนในช่วงจังหวะนี้ตัวคุณเองนั้นสามารถที่จะตกผนึกกับตัวเองได้มากขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยเหมือนในตอนนี้คุณกำลังคิดวางแผนกำลังทำอะไรบางอย่างอะค่ะทุกคนในสมองก็จะมีการแบบวางแพทเทิร์นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะคุณตุลนะในตอนนี้ค่ะคุณเป็นไพ่ The Hierophant เนาะดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาดีมากๆถ้าเกิดเพิ่มการไหว้พระทำบุญสวดมนต์ไปได้ชีวิตของคุณมันจะเลิศกว่านี้มากๆเลยนะคะคุณตูนใครกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องการเงินนะคะคุณในช่วงจังหวะนี้เนี่ยก็คือว่าอะไรใดๆอ่ะมันจะเริ่มโอเคขึ้นมันจะเริ่มลงตัวมากขึ้นคุณลองสังเกตสิพอเข้าเดือนกรกฎาคมขึ้นมามันเหมือนว่าจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณอ่ะมันเริ่มเปล่งประกายแล้วเหมือนตัวคุณรู้แล้วว่าตัวเองควรไปทางไหนหรือทำอะไรพวกนี้ค่ะคุณตูนที่ผ่านมาตุลบางคนอาจจะมีความคิดที่มัน สับสนไปหมดนะคะ มันเหมือนมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ ตัวคุณเองนั้นอาจจะต้องตกผนึกหลายรอบนิดนึงอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรยังไงก็ตามเนาะ ในช่วงจังหวะนี้ต้องระวังค่าใช้จ่ายที่มัน มันไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้ ไม่ได้ขีดไว้ว่า เออ จะเป็นค่านั่นค่านี้ค่านู่นอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณตุล อยู่ๆก็มีรายจ่ายที่แบบต้องจ่ายด้วยหรอ หรืออะไรพวกเนี้ยเข้ามานะคะ ดังนั้นเนี่ยดูแลตัวเองทางด้านนี้นิดนึงเนาะ และอย่างหนึ่งอ่ะดูแลสุขภาพหน่อยนะคะ เรื่องไมเกรนแล้วก็เรื่องกระเพาะนะคะคุณ คุณมีโอกาสที่จะแบบ เขาเรียกอะไรนะ เครียด <laughs> ได้ มันเครียดสะสมมาแล้วนะคะทุกคน แล้วอาจจะแบบเครียดลงกระเพาะหรือเขาเรียกอะไรนะ เลือดลมเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะคุณตุล อาจจะต้องระวังในช่วงนี้นิดนึงนะ สำหรับคนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ อุ้มรู้สึกว่าตัวคุณเองนั้นน่าจะผ่านเรื่องราวความรักที่แบบมาสักระยะหนึ่งนะคะคุณตุล แต่เท่าที่อุ้มมองไพ่อะมันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงพอสมควรเลยนะ เหมือนตัวคุณเองนั้นไม่อยากเปิดใจให้ใครอีกแล้วอะค่ะคุณตุล เหมือนคุณเหนื่อยมาก เจ็บมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะคุณนะ แต่คราวนี้อุ้มรู้สึกว่าบางคู่บางคนน่ะอาจจะโสดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่ เพราะว่ายังมีดวงในเรื่องของคนเก่าๆนะคะ มีคนเข้ามาสนใจ มีคนมา มีคนอยากกลับมาหาคุณนะคะคุณตุลประมาณนั้น ถามในเดือนกรกฎาคมนี้คนโสดความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้อุ้มรู้สึกว่าตัวคุณเองนั้นจะมีเวลาได้รักตัวเองมากขึ้น ได้ดูแลตัวเองมากขึ้นเนาะ ในขณะเดียวกันน่ะคุณจะเข้มแข็งมากขึ้น ในตอนนี้ฉันคิดได้แล้วว่าอันเนี้ยคนเนี้ยดีกับฉันจริงไหม หรือไม่ได้ดีกับฉันกันแน่ บางทีนะในชีวิตคุณที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะอะไรก็ตามนะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเต็มใจช่วยเหลือคนนี้คนนั้นคนนั้นนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาตอนนี้มันทำให้คุณได้รู้สึกว่ารู้เช่นเห็นชาติของคนบางคนแล้วอะค่ะคุณตุล แล้วคุณเองก็รู้แล้วว่าควรทำยังไง ควรใช้ชีวิตแบบไหนนะคะคุณตุล ในเรื่องของความรักเนี่ยอุ้มรู้สึกว่ามันก็ยัง ถามว่าในช่วงนี้ควรเปิดใจไหม อืม เท่าที่อุ้มมองไพ่อะอุ้มแนะนำว่าแบบ อืม มันก็ได้อยู่อะนะคะคุณตุล แป๊บนึงนะ อุ้มขอดูไพ่ชัดเจนนิดนึง มันก็ได้อยู่ แต่ในขณะเดียวกันอะไพ่บอกว่าอยากให้ตัวคุณเองนั้นโฟกัสกับตัวเองดีกว่านะคะ โฟกัสในความมั่นคงนะคะ ถ้าเกิดว่าในตอนนี้คุณตุลคุณเชื่อคำหนึ่งไหม เวลาคุณ lucky in love อะแต่คุณจะไม่ lucky in, in game แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามคุณ lucky in game คุณในเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ดังนั้นในช่วงนี้โฟกัสในการหาเงินในการสร้างอาชีพ ในการทำอะไรบางอย่างให้ตัวเองนั้นนะมีความมั่นคงได้ไหมคะคุณตุล เพราะในจังหวะนี้ดวงชะตาของคุณน่ะมันเปิดแล้ว แล้วตัวคุณเองนั้นน่ะถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจในอะไรพวกนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณได้เต็มที่ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากมั่งคั่ง ใครอยากร่ำรวยนะคะ คุณตุลชอบมากคำนี้ อุ้มคิดว่าน่าจะชอบทุกคนนะคะ ดังนั้นน่ะในช่วงนี้โฟกัสกับเรื่องการงาน การทำธุรกิจ การศึกษา การลงทุน การทำอะไรใหม่ๆอะค่ะคุณตุล ที่คุณไม่เคยทำ ที่คุณไม่เคยอะไรพวกเนี้ย ลองศึกษาอะไรพวกนั้นดูนะคะ จะทำให้คุณเองนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดีมากขึ้น ถามว่าในเรื่องของความรักอะควรมองช่วงไหนดี ถ้าเป็นไปได้อะอุ้มอยากให้คุณประสบความชีประสบความสำเร็จในชีวิตในระดับหนึ่ง อุ้มอยากจะให้รอประมาณสักปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าค่ะคุณตุล ค่อยโฟกัสเรื่องความรักอีกรอบหนึ่ง เธอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ลืมเธอนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีคนรักให้เธออยู่ แต่อาจจะต้องรอคอยระยะเวลาสักนิดนึง เหมือนเขารอให้ถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสมสำหรับตัวคุณจริงๆ แล้วเขาจะประทานคนคนนั้นมาให้กับคุณนะคะคุณตุล ประมาณนั้น Two of Cups ไพ่คู่ ไพ่ Soulmate ยังมีอยู่นะ แต่อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ประมาณนั้นสำหรับคุณตุลที่กำลังโสด เอ๊ะ เดี๋ยวเราใช้ลูกเต๋าทำนายเพิ่มเติมนะคะคุณตุล ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรอย่างไงขึ้นนะคะ ให้ตัวคุณเองนั้นไม่ต้องคิดอะไรอย่างไงเยอะนะคะ ให้โฟกัสกับหลักความเป็นจริงให้ได้มากที่สุดเนาะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่บางอย่างแต่ว่าก็ปล่อยๆไปเถอะคุณตุล ตอนนี้ไม่ต้องซีเรียสอะไร พอถึงจังหวะถึงเวลาของคุณเองนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะปรากฏชัดเจนมากกว่านี้ให้กับตัวคุณเองนะคะ จากลูกเต๋าที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะทุกคน สวยไหมทุกคนมีถุงให้ด้วย และลูกเต๋าตรงนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครดูโฆษณาก่อนหน้านี้แล้วก็จะเห็นนะคะทุกคน แอบ tie-in นิดนึงอย่างหนึ่งอะเธอไพ่เขาสวยมากจริง ไพ่สำหรับเนี้ยคือสวยสวยมากๆนะคะ โอเค ถ้าเกิดใครอยากได้อะไรชัดเจนมากกว่านี้ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้นะคะ พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกับอุ้มบ้างนะ กดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วย เดี๋ยวจะไปต่อในสถานะของคนที่ไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคุณตุลที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ เช่นเคยนะ อุ้มเปิดไพ่ขึ้นมาแล้ว แล้วจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย เอาจริงๆนะ แม่หมอปวดหัวกับความสัมพันธ์ตรงนี้มากๆเลย เอาอย่างนี้นะคะทุกคน จริงๆแล้วอ่ะคุณทั้งคู่อ่ะมีแรงดึงดูด มีความผูกพัน จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยมันเยอะมากๆเลยอะค่ะทุกคน บางคู่บางคนอาจจะไปๆกลับๆกันหลายรอบ ถอดใจกันหลายหน แต่ยังไงยังไงมันก็ยังมีความผูกพันซึ่งกันและกันมา จนทำให้กันและกันนั้นยังเดินไปด้วยไปด้วยกันจนถึงทุกวันนี้นะคะ เอ่อจากไพ่ที่ขึ้นมาในตอนนี้ความสัมพันธ์นะอุ้มรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรอกค่ะทุกคนไพ่ Five of Swords ขึ้นมาตรงนี้นะคะทุกคนมันเหมือนมีอีโก้มันเหมือนมีอารมณ์บางคนอาจจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลทำให้คู่ของคุณหรือว่าตัวคุณเองนั้นรู้สึกว่าเรา เราไม่อยากเดินไปแล้วอะแล้วรู้สึกว่าเราทำไปเพื่ออะไรมันเหมือนทำอะไรยังไงไปมันก็ไม่ได้มีผลตอบแทนหรืออะไรยังไงขึ้นมาค่ะบางทีอะจิตใจอะมัน มันแอบสั่นคลอนเหมือนกันนะในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะเออจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้คุณทั้งคู่อะเป็นคู่ เวลาที่มีความสุขก็คือมีความสุขมากๆแต่ในขณะเดียวกันน่ะเวลาที่มีความทุกข์มันก็ทุกข์มากๆเหมือนกันน่ะนะคะทุกคนเห็นไหมสิบดาบนะคะมากับไพ่ The Sun เนาะ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับถ้าทุกคนดูอุ้มบ่อยก็จะจำคำนี้ได้นะคะและเป็นไพ่ที่มีความสุขแบบความสุขจริงๆ The Sun น่ะคือที่สุดแล้วอะของความสุขของไพ่ในเจ็ดสิบแปดใบแต่ในขณะเดียวกันน่ะสิบดาบเจ็บปวดมากๆถามว่าหนีจากความเจ็บปวดนี้ได้ไหม อืม เห็นไหม หนีได้ไหมหนีไม่ได้เธอนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์ตรงเนี้ยอุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่นั้นคือค่อนข้างจะหนักหน่วงนะในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะคุณคุณตุลอุ้มถามตุลหน่อยสิว่าตุลโสดจริงๆไหมหรือว่าตุลมีคนของตุลอยู่แล้วพอไพ่ของตุลที่ขึ้นมาตรงเนี้ยขึ้นสถานะแบบตุลยังไม่ได้พร้อมในการที่จะมีคู่สักเท่าไหร่อะค่ะและอาจจะขึ้นอีกคนนึง ไม่ใช่อาจจะขึ้นเนาะขึ้นไพ่ของอีกคนนึงขึ้นมาด้วยนะคะคุณตุลจากไพ่ทางฝั่งเขาอะอุ้มก็รู้สึกว่าตัวเขาเองอะไม่ได้โฟกัสที่ตัวคุณตุลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนสมัยก่อนแล้วในตอนนี้เหมือนตัวเขาเองก็มีการเขาเรียกอะไรนะมองคนอื่นบ้างมีการพูดคุยมีการเอ่อแลกคอนแทคหรืออะไรพวกเนี้ยกับคนอื่นๆบ้างนะคะคุณตุลเนาะจากไพ่เขาที่ขึ้นมาเนี่ยบางทีบางครั้งในช่วงเนี้ยเขาจะแบบ no สน no care เขาจะไม่ได้แบบ อย่างเมื่อก่อนอย่างเงี้ยเขาจะค่อนข้างเป็นกังวลกับตัวคุณมากเลยนะว่าคุณจะเป็นยังไงคุณจะโอเคไหมคุณจะอะไรยังไงไหมที่มีเขาอยู่ตรงนี้อะไรแบบเนี้ยเหมือนเขาเองก็จะแบบคอย take care ดูแลคุณตลอดแต่ในตอนนี้เหมือนเขาไม่ค่อยสนใจคุณสักเท่าไหร่เลยอะค่ะเหมือนหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นหลายๆเรื่องมันจนทำให้คุณทั้งคู่อะเรียกว่าคุณทั้งคู่เลยละกันมันเกิดอาการเหมือนคนเอือมระอาค่ะทุกคนในอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะไพ่ก็เลยขึ้นมาประมาณนี้เอ่อสำหรับไพ่ของคุณตุลเองอะคุณตุลรู้สึกเหนื่อยอึดอัดบางสิ่งบางอย่างบางทีเราก็รู้สึกว่าเราปรับไม่ค่อยทันในขณะเดียวกันเราก็อยากจะพูดในสิ่งที่ หัวใจเราอยากให้พูด แต่พอเราเห็นหน้าเขาเราก็ไม่อยากที่จะสื่อสารหรืออะไรแบบนั้นนะคะ คุณตุล อืม ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ดีกว่าว่าคู่เนี้ยเดือนกรกฎาคมความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ย อุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่เองนั้นอาจจะฟีลแบบ เธอเหมือนต่างคนต่างอยู่เลยอะ เหมือนความสัมพันธ์จะนิ่งๆไปสักระยะหนึ่ง ทะเลาะกันหรือเปล่าเนี่ย หึ กลัวจะบล็อกกันจังเลยอะทุกคน คุณทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันบล็อกกัน unfriend กันอะไรพวกเนี้ยระวังด้วยนะในช่วงจังหวะเดือนกรกฎานะคะ แล้วจะเป็นยังไงต่อนะคะทุกคน อุ้มคิดว่าต่างคนต่างจะแบบโฟกัสในสิ่งที่เราควรจะโฟกัส เลือกเดินในสิ่งที่เราควรจะเดินเนาะ บางคนอาจจะไปโฟกัสทางอื่น ไปโฟกัสคนอื่น <coughs> หรืออะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ ถามว่าเป็นยังไงอีกบ้างนะคะทุกคน แต่อุ้มรู้สึกว่า ระวังนะ การใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือต้องระวังมากเลยในความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วสุดท้ายจะยังไงบ้างคะ คู่คู่นี้สุดท้ายจะเป็นยังไงบ้าง เดือนกรกฎาจะได้กลับมาพูดคุยกันดีๆ หรืออะไรยังไงกันไหมนะคะ เดี๋ยวนะ ไพ่ติดกัน เธอจริงๆแล้วอะคู่คู่นี้เป็นคู่ที่ไม่ว่าจะแรงมาจากไหนนะ เวลาเห็นหน้ากัน เวลาเห็นอีกฝ่ายหนึ่งแบบ ร้องไห้ยกตัวอย่างนะ หรืออะไรพวกเนี้ย มันก็จะรู้สึกแบบ รู้สึกอยากกลับไปอยู่แล้วอะในความสัมพันธ์นี้นะ ดังนั้นถ้าถามว่ายังไงหรอ ถ้าเดือนนี้กลับไม่ทันก็อาจจะเป็นเดือนหน้านะคะ แต่ว่ามันจะหวั่นไหวทุกครั้งที่เราสองคนอยู่ใกล้กันนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมา อ่ะ แล้วเขาต้องการอะไรจากคุณตุลกันแน่ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้เดินไปด้วยกันได้ เขาต้องการความเป็นธรรมนะคะ เขาต้องการอะไรก็ได้ที่มันยุติธรรมมากที่สุดสำหรับตัวเขา และเขาต้องการความมั่นคงที่ความมั่นคงจริงๆ แบบ คือไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นอ่ะ คุณจะไม่หายจากเขาไปไหน คุณจะอยู่ตรงนี้ คุณจะให้ความมั่นคงกับเขาอ่ะ คุณตุล จนกว่าคุณจะสัญญา จนกว่าคุณจะจดทะเบียน จนจนกว่าคุณจะแต่งงานประมาณนั้นนะคะ อืม นั่นแหละ แล้วตุลล่ะคะ ตุลต้องการอะไรจากเขาคนนี้ หกไม้เท้า คุณต้องการความเสมอต้นเสมอปลาย คุณต้องการอะไรบางอย่างที่คุณสามารถที่จะ วางแผนจัดการหรืออะไรพวกนี้ได้นะคะ แล้ว King of Cup ต้องการความแสนดี การดูแล การใส่ใจ การ take care อะไรที่มันจากในใจจริงๆอ่ะ ลึกๆจริงๆจากตัวเขานะคะ ประมาณนั้น ให้ดูก่อนไพ่สวยไหม ไพ่สวยมากเธอไพ่สวยมากไปตำกันได้นะคะ ดูลูกเต๋าคำทำนายนะคะว่าเป็นยังไงบ้างในความสัมพันธ์ตรงนี้ เธอเอ๋ยความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่า จะว่าเปราะบางมันก็ก็เปราะบางนะคะทุกคนแต่ถ้าถามว่ามันยังไปด้วยกันได้อยู่ไหมมันก็ มันเหมือนลูกโป่งอะทุกคนมันสวยงามแต่มันก็แตกได้ในขณะเดียวกันถ้าเราถือไม่แน่นมันก็ปลิวไปได้เหมือนกันแล้วมันมีโอกาสที่ จะหายไปได้ตลอดเวลาเหมือนกันในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ เนี่ยเธอ มันต้องดำเนินไปเรียนรู้กันไปอย่างช้าๆจริงๆในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะในขณะเดียวกันน่ะบางทีอ่ะมันจะต้องแบบเข้าใจความลึกซึ้งจิตวิญญาณของกันและกันนะคะว่าจริงๆแล้วต้องการอะไรแบบไหนยังไงกันแน่นะคะแล้วก็อย่าลืมสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้จริงๆนะประมาณนั้นนะคะจากอะไรต่างๆที่ขึ้นมาก็ลองฟังให้เป็นแนวทางเนาะทุกคนถ้าเกิดใครอยากได้อะไรชัดเจนและเป็นตัวเองก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะทักไลน์มาหาอุ้มได้เลยเนาะใครรีบใครด่วนก็บอกอุ้มได้แต่ดูเวลานิดนึงนะคะ ไม่ใช่ตีหนึ่งอะไรเงี้ยใจเย็นๆนะคะทุกคนแล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วยนะเดี๋ยวจะไปต่อกันในสถานะของคนที่มีคู่ค่ะ ค่ะสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลที่มีคู่นะคะ ก่อนอื่นอุ้มเห็นไพ่แล้วอุ้มขอชมเชยก่อนเลยนะคุณทั้งคู่เป็นคู่ที่เก่งมากๆเลยนะคะทุกคนที่จับมือข้ามปัญหาข้ามอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างมาได้จนทำให้คุณทั้งคู่นั้นได้จับมือกันในทุกวันนี้เนาะเพราะว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาค่ะทุกคนในตอนแรกอ่ะอาจจะเริ่มจากเป็นความสัมพันธ์แบบชิลๆไม่ได้คิดอะไรมากหรืออาจจะเริ่มจากคนคุย Friend with Benefit ก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่าเป็นไพ่ที่แบบต่างคนต่างอยู่นะคะแล้วก็ลองคุยกันลองช่วยเหลือกันบ้างพอมาเจอกันสักระยะหนึ่งอ่ะมันก็มีอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ทำให้คุณทั้งคู่นั้นได้แยกกันไปนะคะพอได้กลับมาเจอกันใหม่อีกรอบนึงมันก็ยังจบไม่สวยอีกนะคะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณทั้งคู่เองนั้นก็ฝ่าฟันทุกอุปสรรคนะคะแล้วก็สามารถที่จะจับมือเดินไปด้วยกันได้อย่างผาสุกกันอย่างทุกวันนี้นะคะคุณคุณ โอเคจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะทุกคนอุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่อ่ะมีความหลงไหลซึ่งกันและกันมากๆเลยนะคะทุกคนมันเหมือนต่างคนต่างคิดถึงกันต่างคนต่างนึกถึงกันและกันตลอดเวลาถึงแม้บางครั้งอาจจะแสดงออกไม่เก่งบ้างหรือเก็บหรือกักหรืออะไรยังไงบ้างแต่ในขณะเดียวกันน่ะอุ้มรู้สึกถึงพลังงานของคู่ที่คอยดูแลกันเป็นห่วงเป็นใยกันนะคะให้ความช่วยเหลือจุนเจือเรื่องราวต่างๆซึ่งกันและกันนะคะคุณตุล บางคู่เนี่ยอาจจะแบบว่าลงเอยกันแล้ว แต่งงานกันแล้ว หรืออะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังน่ารักน่ารักนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูทนุถนอม เป็นความสัมพันธ์ที่มันยังดูเป็นแบบ เหมือนเด็กๆอยู่เลยอะค่ะทุกคนในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แต่อุ้มถามหน่อยสิเดือนที่แล้วมีปัญหาอะไรกันยังไงไหม เพราะอุ้มรู้สึกว่าเหมือนความสัมพันธ์จะดีนะ แต่อุ้มรู้สึกต่างคนต่างอาจจะยุ่งก็ได้มั้งนะคะ อาจจะต้องแบบไปจัดการปัญหาของตัวเอง ความสัมพันธ์ก็เลยนิ่งๆไปสักนิดนึงอะนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทะเลาะกันนิดนึงนะ เพราะเขาไพ่ประจำตัวเขาอะบอกว่าตัวคุณเองอะแอบดื้อกับตัวเขาอะนะคะคุณตุล ส่วนตัวคุณเองก็พยายามใส่ใจสนใจเขานะ แต่บางครั้งคุณก็ทำเป็นเหมือนไม่สนใจอะค่ะคุณ อ่ะไพ่ที่ขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะคะ ถามว่าในตอนนี้เขาคิดยังไงหรือเขารู้สึกยังไงกับคุณตุลกันแน่ เหมือนตัวเขาเองอะอยากดูแลคุณให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ เหมือนเขาคิดมาดีแล้วนะคะคุณตุลว่าเขาจะโฟกัสกับคุณตุลแค่เท่านั้น แต่ในขณะเดียวกันน่ะเขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตุลเองโฟกัสแค่ตัวเขาหรือเปล่า หรือว่าคุณตุลมีตัวเลือกอื่น มีอะไรยังไงอื่นๆหรือเปล่าในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ถามว่าคุณตุลเองยังไงอะเขาคนนี้บ้าง คุณตุลมากับไพ่ The World นะคะ แล้วก็จะเป็นไพ่ Page of Pentacles เนาะ อัศวินถือเหรียญ อยากลองใจเขาใช่ไหมตุล หืม อืม เหมือนตัวคุณอยากจะลองใจเขา แต่จริงๆแล้วอะคุณก็มั่นคงกับเขาอะนะคะ มั่นคงในคำสัญญา มั่นคงในความรักซึ่งกันและกันเนาะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ คุณเองก็ไม่ค่อยไว้ใจเขาสักเท่าไหร่นี่ตุลจริงไหมเนาะ อีกอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย เหมือนตัวคุณเองก็อยากจะให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าสถานะตรงนี้แล้วมันก็ไม่ต้องค่อยก็ได้มั้งคะคุณตุล อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ดีกว่านะคะ ว่าเดือนกรกฎาคมนี้ ความสัมพันธ์นะคะของคู่รักคู่นี้จะเป็นยังไงบ้าง เดือนกรกฎาคมความสัมพันธ์ของคู่รักคู่นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย เธอ เธอจะพบเจอกับความรักที่ เขาเรียกเลยนะ ตอนแรกๆสาวๆหนุ่มๆนะคะ คุณรู้สึกยังไง คุณรักกันแบบไหนนะคะ เนี่ย เดือนนี้มันจะค่อยๆผุดขึ้นมา คุณจะมีเวลาให้กันและกันมากขึ้น ใส่ใจซึ่งกันและกันมากขึ้นเนาะ แต่อาจจะต้อง <coughs> ระวังนิดนึง มันจะมีปัญหาเรื่องหยุ่มหยุ่มยิมยิมให้ทะเลาะกวนใจหรืออะไรกันบ้าง หรือหาเรื่องเรื่องเดิมซ้ำๆขยี้ปมอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ อะไรพวกเนี้ยต้องระวังนิดนึงในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แล้วยังไงต่ออีกบ้างนะคะทุกคน อุ้มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยจริงๆมันดีนะคะทุกคน มันประคองไปด้วยกันได้ อาจจะพ่อแง่แม่งอนบ้าง ขึ้นขึ้นลงลงบ้าง แต่อุ้มเชื่อว่าเวลาที่คุณมีปัญหาหรืออะไรยังไงกันขึ้นมาจริงๆอะค่ะทุกคน อุ้มคิดว่าคุณช่วยเหลือกัน แล้วตัวคุณเองนั้นก็จะไม่ได้ปล่อยมือซึ่งกันและกันไปไหนอะนะคะ ถึงแม้จะมีอีโก้ มีอารมณ์ มีอะไรยังไงใส่กันบ้าง แต่ว่า จะว่าไงดี ก็คือความรักมันอยู่ตรงนั้นน่ะ ความรู้สึกมันอยู่ตรงนั้นน่ะ อะไรที่ควรทำ หรืออะไรที่ควรจัดการน่ะ มันก็เป็นอะไรที่ แป๊บนึงนะ อืม เป็นอะไรที่แบบ เออ มันสามารถจัดการอะไรยังไงได้นะคะ บางคู่อาจจะมีราดน้ำมันใส่ไฟบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณทั้งคู่อ่ะก็ยังแบบ เขาเรียกอะไรนะ ใช้ความรักความทุ่มเทให้กันและกันเสมอนะคะ สำหรับคู่คู่นี้เนาะ โอเค ไพ่ที่ขึ้นมาก็จะประมาณนี้ ท้ายสำหรับ ใต้สำรับคือ The Lover นะคะทุกคน คือสวยมากทุกคน ไม่ใช่สวย ไม่ คือความรักสวยมาก แต่ไพ่ก็สวยไม่น้อยเหมือนกัน ดูสิ มีคำโฮโลแกรมด้วย เธอฉันชอบรายละเอียดการวาดไพ่ของเขามากๆเลยอะ ไพ่สำรับเนี่ย อืม นะคะ โอเค เดี๋ยวเราให้ลูกเต๋าช่วยทำนายดีกว่านะคะทุกคน ให้ลูกเต๋าช่วยทำนายดีกว่า อุ้มรู้สึกว่า อุ้มอยากคัดมาสักสามอัน แล้วก็ให้ลูกเต๋าช่วยทำนาย อืม โอเคทุกคน ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ บางทีบางอย่างอ่ะ มันต้องมีการปรับเปลี่ยนพูดคุยหรืออะไรยังไงกันบ้าง บางทีบางครั้งอ่ะ อาจจะบังคับหรือ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ กดดันหรืออะไรพวกเนี้ยกันมากเกินไปอะค่ะทุกคน ดูอันนี้สิเห็นไหม เหมือนฟีลแบบหุ่นเชิดเลยอะ บางคนก็แบบ ฉันทำอะไรฉันก็ผิดไปหมดเลย หรืออะไรพวกเนี้ย อาจจะต้องระวังสักนิดนึงอะนะคะ และอาจจะต้องหาเวลาให้กันและกันหน่อย เติมความสดใสให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ หาเวลาไปเที่ยวด้วยกัน ไป สังสรรค์ ไปอะไรอย่างไงด้วยกันบ้างนะคะ แคร์กันสักหน่อยนึงนะ แล้วก็ บางทีนะ ตุลน่ะจะเป็นราศีที่ขี้น้อยใจนะคะ ยังไงก็อย่าลืมบอกรักเขาบ่อยๆ เติมเต็มความรักให้กับเขา เขาเป็นคนที่เวลาเราบอกรักแล้วเขาจะแบบจริงเหรอ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ นิสัยของเขาอะนะ แต่จริงๆแล้วอะ เวลาที่คุณบอก เวลาที่คุณอะไรเงี้ย เขาจะรู้สึกสบายใจมากๆเลยนะคะทุกคน อืม บางทีเขาจะเล่นๆ กวนๆ ยวนๆ นิดหน่อย แต่เขาไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็จะประมาณนั้นนะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเนาะ ถ้าเกิดใครอยากได้อะไรชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ทักไลน์มาหาอุ้มได้เลยนะคะ ใครรีบใครด่วนบอกอุ้มได้ แต่ไม่ใช่ทักมาตีหนึ่งแล้วบอกเอาตอนนี้อะไรเงี้ย คือมันก็ มันก็จะดึกไปนิดนึงเนาะ ถ้าเป็นไปได้อะค่ะทุกคน ถ้าไม่รีบจริงๆอะ อุ้มไม่อยากให้คุณแบบ เร่งกันอะแต่ถ้าเกิดว่ามันรีบก็เร่งได้ เพราะว่าคือมันจะมีในเรื่องของสมาธิเนาะบางทีบางจังหวะอย่างเงี้ยที่อุ้มยังไม่รับ เพราะว่าอุ้มยังมีในเรื่องของสมาธิการจัดการอารมณ์พลังงานของตัวเองไม่ได้ ถ้าเกิดอุ้มรับไปเหมือนคนดูดวงแล้วเสียเงินฟรีอะทุกคนประมาณนั้นแหละนะคะ ทุกคนก็ ได้ประมาณนี้ อย่าลืมกดติดตามอุ้มไว้ครบทุกช่องทางด้วยนะ แล้วกดไลค์ให้อุ้มด้วย คอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะคะ ตรงไม่ตรงหรืออะไรยังไงนะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้อุ้มมีไพ่ยิปซีนะคะไพ่ยิปซีสำรับนี้เนาะแล้วก็จะมีลูกเต๋าคำทำนายมาแนะนำกับทุกคนเนาะไพ่ยิปซีอะค่ะทุกคนในตัวกล่องอะก็จะเป็นกล่องในรูปแบบเขาเรียกอะไรเป็นรูปวาดภาพมืออะค่ะทุกคนเหมาะมากกับการเก็บสะสมสุดๆเลย และอย่างหนึ่งอะถ้าเกิดว่าใครใช้ในการทำนายเนี่ยไพ่สำรับเนี่ยพลังงานดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของไพ่อะค่ะทุกคนทุกคนดูสิเขาจะมีความโฮโลแกรมเล่นแสงนะคะ texture การจับหรืออะไรพวกเนี้ยมันจะเหมือนกับเวลาเราจับภาพจับงานศิลปะเลยนะคะ ที่สำคัญนะทุกคนคืออุ้มชอบมากรายละเอียดของไพ่หรืออะไรเงี้ยคือมันจะไม่มีมันจะไม่เหมือนใครอะทุกคน ถ้าคุณเคยจับไพ่ยิปซีมาหลายสำรับอะน้อยสำรับมากๆที่จะมี texture รายละเอียดการแสดงหรืออะไรพวกเนี้ยขนาดนี้นะคะทุกคนเนาะในชุดตรงเนี้ยค่ะทุกคนเขาก็จะมีลูกเต๋าคำทำนายให้ด้วยนะคะเนี่ยลูกเต๋ากล่องลูกเต๋าจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกล่องพี่ผู้หญิงคนนี้นั่นเองนะคะ กล่องลูกเต๋าอ่ะคือสวยสวยจริงๆนะคะ อันนี้อุ้มชอบกล่องลูกเต๋ามากเป็นแบบ การส่วนตัวเลยนะคะ แล้วในส่วนของลูกเต๋าคำทำนายเนี่ยเขาจะใส่มาในถุงผ้าตรงนี้ด้วย ซึ่งมันจะง่ายมากกับการพกพานะคะ ในส่วนของลูกเต๋าตรงนี้ค่ะทุกคนมันจะมีในส่วนของแบบ เนี่ยคือมันจะแบบสมมติเราจับออกมาหนึ่งอันอย่างเงี้ยเราสามารถอ่านได้เลยว่าอันเนี้ยคืออะไรหมายความว่ายังไงมันเป็น Oracle แบบง่ายๆอะค่ะทุกคนเหมาะกับการพกพาแล้วอีกอย่างที่สำคัญคือเขาจะมีในส่วนของแบบ เขาเรียกไงนะเรืองแสงอะทุกคนมันจะมีความแบบเรืองแสงเดี๋ยวอุ้มขึ้นรูปให้นะคะซึ่งเวลาที่เราทำนายอะค่ะทุกคนมันจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ยิ่งตอนที่เราปิดไฟจุดเทียนสักเล่มหนึ่งมันเหมือนจิตเราสมาธิเราหรืออะไรตรงเนี้ยมันจะอยู่ในส่วนของลูกเต๋านะคะมันจะทำให้เราโฟกัสได้ดีมากขึ้นเวลาที่เรามีเรื่องอะไรไม่สบายใจเล็กๆน้อยๆหรืออะไรเงี้ยสามารถที่จะใช้ลูกเต๋าคำทำนาย Oracle ตรงเนี้ยในการแบบช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะลิงก์คำสั่งซื้อนะคะทุกคนอยู่ที่ใต้ description box นะสามารถเลื่อนไปดูคำว่าดูเพิ่มเติมตรงนั้นนะคลิกเข้าไปดูแล้วก็จะมีสินค้าที่อุ้มแนบไว้ให้นะคะลิงก์ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์ไปทาง Shopee เลยหรือจะไปดูที่แฟนเพจก็ได้เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นแฟนเพจของเขาไว้ให้นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถไปตามกันได้นะคะ